ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ภาพฟิตติ้งจัดเต็มตัวท็อป เปิดภาพฟิตติ้งกรงดอกสร้อย จัดเต็มตัวท็อป ป๋อ ธัญญ่า พร้อมฟาดฟัน เตรียมเสิร์ฟความแซ่บต่อไม่รอแล้วครับสำหรับผู้จัดคนเก่ง เม ปทิดา แห่งค่ายละครโชอิทที่ล่าสุดเปิดภาพฟิตติ้งละครพีเรียดกรงดอกสร้อยคว้านางเอกนิวเจน ช่อง 3 ญดา นิรัญญา ที่แจ้งเกิดจากภาพยนตร์ผีโด่งดังระดับเอเชีย มิ้งร่างทรง มาประกบพระเอกงานแน่น พล ณวัฒน์ สร้างเคมีใหม่แกะกล่อง นอกจากนั้นยังเสริมทัพด้วยหนุ่มงานดีต่อใจ มีน พีรวิทย์ที่มาในโหมดสายหล่อละมุน ร่วมด้วยขึ้นลูกใหม่ช่อง 3 มินสรุตก็โผล่มาประชันความหวาน กับญดาเช่นกัน งานนี้จับตาลุ้นกันให้ดีหนึ่งหญิงกับสามชาย คนไหนจะเข้าวิน ร่วมด้วยตูน พิมปวี ที่พลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ไม่พอแค่นั้นยังจัดหนักด้วยรุ่นใหญ่ไฟกระพริบ ป๋อ ณัฐวุฒิ ตัวต้นเรื่องที่มาพร้อมกับบทบาทดราม่าร้อนแรง บุกมาปะทะคารมกับธัญญา ธัญเรศ ตองภัครมัย น้ำฝนสวงสุดา พิมพันธ์ ชลายนคุป ปิดท้ายด้วยสาวโสดแห่งปี มัดหมี่พิมดาว ที่ขอ comeback กลับมารับงานในวงการอีกครั้ง โดยกรงดอกสร้อย ดัดแปลงมาจากนิยาย เพลิงรักนางบำเรอ จากนักเขียนเจ้าของนามปากกา ชลาลัย เป็นบทพันพีเรียดดราม่ารสจัดจ้าน เรื่องราวของสร้อยอินทนิล เด็กสาวผู้ถือกำเนิดภายใต้ชายคา บ้านอันสูงศักดิ์แต่เธอกลับต้อยต่ำ เพราะมีแม่เป็นเพียงคนรับใช้ในบ้าน ชีวิตของเธอเหมือนตกอยู่ในกรงขัง และมีชีวิตรักไม่ต่างจากมารดา เพราะคนที่เธอรักถูกวางตัวให้แต่งงานกับน้องสาวต่างมารดา เธอต้องลุกขึ้นมาสู้ และฝ่าทุกดราม่าหัวใจ เพื่อให้หลุดพ้นจากกรงขังชีวิต ซึ่งไฮไลท์เรื่องนี้ที่จะได้เห็นพี่ป๋อโดดรับบทบาทพ่อลูกสอง มีภรรยาหลายคน ฟากรุ่นลูกอย่างญดา และตูนต้องมาหลงรักผู้ชายคนเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้จับพระเอกมาแรง หนุ่มพล รับบทเป็นคุณหมอเจ้าเสน่ห์ที่มีผู้จัดพี่เมย์วางคาแรคเตอร์ให้คุณหมอสายอบอุ่น เตรียมยกกองไปถ่ายทำที่จังหวัดแถบภาคเหนือ และโลเคชั่นหลักที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่สำคัญจะเห็นตัวละครพูดภาษาเหนือกันด้วย ซึ่งนอกจากจะเปิดภาพฟิตติ้งเป็นน้ำจิ้มให้ได้ชมกันไปแล้ววันนี้ ผู้จัดคนเก่ง พร้อมลั่นกองถ่ายทำทันที บอกเลยว่า ยี่ห้อ ผู้จัดสาวแซบเม ปทิดา ไม่เคยทำให้คอละครผิดหวัง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ